สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่องอีสานบ้านนิคมคือเก่าแล้วครับผม หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อยู่หาอยู่หน้าคือเก่าแล้วครับ มาติดตามชมกันว่ามื้อนี้ว่าสิได้โต้บ่ครับพี่น้อง ตีเหยื่อปลอมครับผม นี่ครับ ลองมือครับเมื่อวานหมานแห้งครับผม วัด ถึกเลยครับพี่น้อง ใส่งามๆมาแล้ว ลูกไส้มาแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง มาไม้เดิมครับผม มาตีไม้เก่าป่ะครับพี่น้อง มาทำมันหมานครับผม ไม้ต่อจากเมื่อวาน เบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิหมานป่ะครับ เอาแล้วครับ
อู้ใส่สวยครับ
เอาแล้วครับผม ไม้แล้วครับ
เอาเอาเอาตัวนั้นกัดอีกพ่อ เหมือนมันมีปลากัดอีก
ไม้เดิมครับยังกัดคือเก่าครับพี่น้องหมานคือเก่าครับ
อืมวิ่งเข้าป่าข้าวเลย
โอ้พี่น้องตัวน้อยแห้งครับอยู่นี่ ไปครับเดี๋ยวไปเบิ้งไม้ไม้ครับผม วัดดูคนข้างหลังเลยเด้อ ใส่สวยครับผม
โอ้ใหญ่สุดในนาแล้วนี่
ไหนดูสิโอ้ยครับ ใสสวย
เต็มปาก
งาเหยื่อมันไม่ค่อยลอยนะเหยื่อนึงวะ โอ้แล้วครับถือแล้วครับพี่น้อง อุ้ยกัดช็อตสวยๆปลาช่อนอีกหนึ่งตัวครับผม อืม มาเร็วครับพี่น้อง สวยๆครับผมสวยๆ ยืนตีแต่มันก็เก่าแล้วพี่น้องเอ้ยปลาไหลเลยครับ ได้เป็นถังคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาเป็นถังอีกแล้วเบิ่งครับพี่น้อง พุ่น พุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยสุดยอดปลาช่อนล้วนๆครับติดตามชมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
โอ้พอตีไก่ปลากัดไก่นี่จบเลย โดนแล้ว โดนแล้วนะครับ ใช้สวย โอ้เต็มคอ กบยาง นี่ผลงานรวม
ครับค่ำนะครับพี่น้อง ฝนก็จะตกกันแล้วครับ มื้อนี้ได้หลายคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้ชมครับผม ฝนมันตกตลอดครับฝนมันลิ่นครับผม เบิ่งครับยังมาทันเทใส่ถังอีกครับ เต็มถังอัญญะคือเก่าครับพี่น้อง สุดยอดแห่งครับ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งผลสรุปอยู่บ้านครับผม ว่าจะได้จักกิโลครับผมมื้อนี้
พาไปดูปลาข้างล่าง
เบิ่งครับพี่น้องถ้าเบิ่งครับผลประกอบการมื้อนี้ครับผม แม่กำลังสิเทแล้วครับผม เบิ่งครับพี่น้องหนักบ่หนักครับ แม่ยกบ่ได้ผู้เดียวครับผมหลายบ่หลายครับเบิ่งเอาครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อครับ เออพี่น้องมือ
เออโดดเต็มเลย
เขย่าด้วย
ให้หนูไปช่วยเก็บไหม
เออ เบิ่งครับพี่น้องหลายบ่หลายครับเบิ่งเอาครับ
เอานะ
โอ้สุดยอดครับผมสุดยอดครับผม
เอานะเอา
หมานคือเก่าครับผม
เอาอะไร
เอาน้ำมาแตะ ไก่อยากกิน
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับ เวลาจนเด็กขายครับผม เออพีเตอร์จับเข้าไป
จับต่อเนื่องกระโดดต่อเนื่อง
ของลุงออสเขาสองกิโลให้ทำให้ด้วยเด้อ ทำเหมือนปลาแผ่นะทำแผ่ แล้วก็ ของใครจะเอาไหม สองกิโลแล้วก็แผ่ให้เขาด้วยคิดค่าแผ่ไปเลย
เดี๋ยวก็โดดโอ้โห
เดี๋ยวเขาบอกป้าแววก่อน
ถุงน่าจะขาด
ใส่ไงครับพี่น้องใส่ไงครับผม
มีสองตัวที่ใหญ่
เจอตัวน้อย
มันถ่ายไม่ได้คนเดียว
เอาจับเลย
เออเอาหันหน้าไปหา
จับเลย
กล้อง
จับเร็ว อาจจะจับตรงไหนล่ะเอา
เออให้มันอุ้มนั่นแหละ
เออเอาบีบเอาบีบก็ได้เอา เอาบีบเออจับ เอาจับจับตรงนี้ด้วยเออก็แค่นั้นแหละ
เออเอาหันหน้า
นี่นะครับแบบบ้าน
นี่ถอดถอด
ๆหาอยู่หากินง่ายครับ
นี่ในนี่เลยนี่เออเอาข้ามข้ามมือเลยเออแค่นั้นแหละไปหนุ่มไป เออแค่นั้นแหละเออ
ไหนมีถุงซ้อนไหมนี่
เบิ้งครับตัวใหญ่ครับ เอ้ยทีมเนาะ ได้จากกิโลแล้วครับแม่
ได้สี่ล่ะ
โอ้ได้สี่กิโลแล้วครับพี่น้องคือสิเข่าหาเข่าหกคนละครับ
อันไหนของยายอ้น
แค่ตัวใหญ่แม่งก็สองกิโลนะ
อ่าตัวใหญ่ก็สองกิโล
ของตัวไม้ตัวมือกิโลเท่าไหร่
หนึ่งกิโลนี้
อันน้องมือกิโลนี้ จะไปทีเดียวเลย
เบิ้งครับพี่น้องว่าสิได้จากกิโลครับผม ได้แล้วครับสี่กิโล ได้แล้วสี่กิโล
กิโลครึ่งร้อยห้าสิบ
อ่ามาเบิ้งเขามาเบิ้งปลาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เอาตัวใหญ่น่ะ
ป้าเรือตัวใหญ่
ไปทำยังไปไปสระลามลากพริกก็ได้นะ
อันนี้ตัวใหญ่
จากโลแล้ว
ครับพี่น้องเอ้ย
ได้
เบิ้งครับพี่น้องเอ้ย ได้ปลาปลาพ่อขายครับผม นั่น
เดี๋ยวให้แม่ทำให้นะคะ
ก็มาแล้วครับผม เอาปลาครับผม
มันมีไซ
น้องเอ้ยพี่น้อง
นะคะ
เอาเอาใช้การ
ไซส์ไซส์กลางมันไม่มี
หมด
แม่ยกให้ให้ลุงดูสิกำลังนึ่งแต่ลุง
สมกันตัวหน่อยตัวใหญ่
มันกำลังนึ่งพอดีเลยค่ะ
โลหนึ่ง
จักโล
สองโล
ของป้าเดี๋ยวนะคะ
จังหวะนี้ตรงนู้นตรงกลางนะ
ของป้า โลครึ่ง
นะครับมันมาแล้วครับพี่น้อง
โลครึ่งนี่แหละ
ไอ้ตัวมันเลือกกันเทป
โลครึ่ง
คนคนคนซื้อเลยยังเดียวไป
ยังแมนเนาะ
นี่นะครับพี่น้องเอ้ย
ก็ฝากไปหาอีกที่ละน้ำกำลังมาอยู่
เดี๋ยว
เจ็ดสิบห้าทอนยี่สิบห้าค่ะ
ไปมันก็พอได้
ขอบคุณค่ะ เอาเจ็ดสิบห้าบาท
ได้จากบาทแล้วครับแม่
ทั้งหมดตัวไหนนั่น
อันนี้อันนี้ร้อยร้อยห้าสิบอยู่ตรงนี้ร้อยห้า
คุณพี่น้องเบิ้งที่ล่ะโอ้
เดี๋ยวไปส่งก่อน
ร้อย
เอาไปเดทเดียวก็ได้คุ้มอะไรอีก
สี่ร้อยยี่สิบห้าบาท
อ่าได้สี่ร้อยแล้วครับพี่น้อง
เอาไปเอือบ
ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้แล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องอีสานบ้านนิคมนำด้วยครับผม มันหมานครับ